สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิพิธนารักษ์ค่ะ วันนี้เบียร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเบียร์และรายการพิพิธนารักษ์ก็มีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเพื่อนำออกใช้ในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ถือเป็นภารกิจหลักที่สำคัญของกรมธนารักษ์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะเราก็นำเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนมาใช้ในกิจกรรมหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการแลกเปลี่ยนนะคะ รวมไปถึงการนำไปประกอบใช้ในกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมทางพิธีกรรมทางศาสนาเป็นต้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเบียร์ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมสิ่งที่น่าสนใจที่เบียร์ได้กล่าวไว้ข้างต้น ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่เบียร์นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ ด้านหน้ากล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ จะเป็นภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน ภายในประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม เก้า ชนิดราคา ได้แก่ หนึ่ง สตางค์ ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทค่ะ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และด้านหลังเหรียญมีอักษรพระปรมาภิไธยวปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ